เดี๋ยวโอ้
ขออนุญาตครับเพชรสมหมาย จังหวะนั้นมันไปพลาดยังไง
แม่โดนศอก
บวกใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ก็คือเราก็เข้าไปจะศอกเขาเหมือนกัน คือพลาดเลยเขาตีไข่แตกเราได้แล้ววันนี้คู่ชกเรามาเป็นไงบ้าง
มาแข็งแรง
แข็งแรงเลยใช่ไหม มีโอกาสคงได้เจอกันอีกสักไฟไหม คงได้เจอนะเป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็ไม่เหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อยบ้างนะแต่คือไปพลาดโดน อ่ะฝากอะไรบอก FC แฟนคลับเราหน่อย
ก็ไฟหน้าทำให้ดีที่สุดไฟนี้ผมขอโทษ
แก้ตัวใหม่นะครับขอบคุณครับ โชคพันล้านสวัสดีครับ โหเป็นไงบ้างวันนี้ หมดไหม
ไม่หมดครับ
ไม่หมดโดนท้องช็อตไหม
ช็อตนิดนึง
ช็อตนิดหนึ่งโดนท้องใช่ไหม โดนท้องใช่ไหมเป็นไงถ้าไม่ได้ศอกนะนี่เหนื่อยไหม เหนื่อยจังหวะศอกนั้นเป็นไงบ้าง
บวกนะครับ
ก็คือกาบวกเลย ก็คือแล้วก็โดนด้วย แล้วเพชรสมหมายมาเป็นไงบ้าง
เก่งครับ
เก่งใช่ไหมตีไข่แตกแล้ว ไข่แตกแล้วได้อัดฉีดเท่าไหร่ไฟนี้
จากพี่จะแก่50,000ครับ
50,000เลยเราขึ้นไปเป็นรองเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ 53
53 7 4 2 1เลย แล้วก็พลิกลงมาได้ ชัยชนะนี้ฝากใครบ้าง
ขอบคุณ
ผู้บัญชาการผู้บัญชาการ
อาวุธแก่ครับ
เป้าหมายต่อไปอยากเจอใครหน่อยไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์
น้ำหนักเท่าไหร่
เอา112 113
112 113นะ
ใหญ่ไปไม่ไหวครับ
ใหญ่ไปไม่ไหว
วันนี้คิดว่าถ้าเราไม่ได้จังหวะสองนะเกมจะเป็นแบบนี้ไหม
ไม่เป็นแบบนี้
ช่วยเราได้เยอะเลยจังหวะสองนั้น
น่าจะเป็นเกมของ
คือถ้าเราไม่ได้สองนี่เหนื่อยเลยใช่ไหม ยกสี่เกิดอะไรขึ้นครับดูเหมือนว่าเราจะผ่อนเกมลงไป ช็อตใช่ไหม เป็นไงคุณสมานเป็นไงบ้างวันนี้ นะดูเข้ามาดีเลย ยกสามโดนสองยกสี่ฟื้นมาลุยแหลกเลยแต่ว่าวันนี้เราดีกว่าเพราะว่าเราชนะ
ได้สอง
ได้สองแล้วร่างกายเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ผู้ชกตอนนี้ไม่เลือกแล้วแต่เลย
แล้วแต่ครับ
อ่ะฝากไลน์แฟนมวยครับไปกับ VCPK ด้วย
ก็ฝากขอบคุณ FC PK ก็ FC โชคร้านครับ ทำสำเร็จครับ
ครับยินดีด้วยครับน้อง
เดี๋ยวโอ้ ศอกซ้ายทีเดียวครับศอกซ้ายทีเดียวเดินไปเดินมาเอาเจอศอกเหมือนกันเจอศอกเหมือนกันครับ
เอาละครับฮุกซ้ายตามลำตัวหมัด 1 2แข้งขวาศอกขวาโอ้โหแต่ว่า